วันนี้อ้อยจะพาทุกคนไปดูสถานที่ทิ้งขยะของภาคเอกชนนะคะ ที่อเมริกา ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง
That's why I was showing
นี่แหละค่ะ บริเวณที่ทำงานนะคะ ที่เมื่อวานเรามาทำงานกัน แล้วก็มีขยะที่เราขนทั้งหมด 40 ถุงอะค่ะ อันนี้ก็คือส่วนที่เหลือนะคะ วันนี้อ้อยจะพาทุกคนไปดูสถานที่ทิ้งขยะของภาคเอกชนนะคะ ที่อเมริกา ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง ขยะทั้งหมดในถุงนั่นก็คือแผ่นฉนวนกันความชื้นกันความร้อนนะคะ ที่อ้อยและทอสแล้วก็ลูกจ้างนะคะ ขนมาจากใต้บ้านเนี่ยค่ะ ใต้บ้านตรงนี้เขาเรียกว่า crawl space นะคะ เดี๋ยวอ้อยจะแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับคนที่อยากดูการทำงานค่ะ แต่ตอนนี้ขอขนขยะก่อนนะคะ ทั้งหมด 40 ถุง แต่ตอนนี้เหลือไม่กี่ถุงแล้วจ้า ตามมาค่ะนี่ก็คือเส้นทางนะคะ ที่อ้อยกำลังจะไปที่สถานที่เรียกว่าที่ทิ้งขยะของภาคเอกชนนะคะ ที่อเมริกาเขาจะมีสถานที่ทิ้งขยะของเอกชนมากมายค่ะ เพราะว่าขยะบางชนิดพนักงานขนขยะนะคะ จะไม่รับการขนค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเราจะวางทิ้งหน้าบ้านแล้วเขาจะขนให้นะคะ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ อย่างเช่นพวกโซฟาหรือของที่เป็นชิ้นใหญ่ค่ะ เจ้าของบ้านจะต้องหาที่ทิ้งเอง แล้วก็เมื่อวานนะคะ อ้อยกับทอสรับงานใช่ไหมคะ ในการรื้อแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ แล้วเราก็ได้ขยะประมาณ 40 ถุงดำอะค่ะ ถุงใหญ่ๆเลยค่ะ ก็เป็นหน้าที่ที่ทางอ้อยกับทอสจะต้องเอาไปทิ้งค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะว่าสถานที่ทิ้งขยะเอกชนเป็นยังไงค่ะ ตามมาค่ะการจราจรแถวนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายนะคะ เราก็จะมีพวกรถแทรกเตอร์ รถพ่วง รถขนาดใหญ่วิ่งขับไปมาค่ะ เพราะบริเวณนี้จะเป็นสถานที่ทิ้งขยะค่ะ อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางของคนขับรถแทรกเตอร์จอดพักด้วยนะคะ กำลังเอาถุงขยะนะคะมาทิ้ง มันเป็นขยะที่เก็บมาจากที่ทำงานค่ะของบ้านลูกค้า ก็คือถุงดำประมาณ 40 ใบค่ะ เราไม่สามารถทิ้งในถังขยะตรงหน้าบ้านได้ เราก็จะต้องนำมากำจัดในบริเวณที่เขาเรียกว่า dump ค่ะ ตรงนี้คือเสียตังค์นะคะ ไม่ได้ทิ้งฟรี ที่อเมริกาจะมีข้อจำกัดในการทิ้งขยะ คือขยะบางอย่างนะคะ พนักงานขนขยะเขาก็จะรับขนค่ะ แต่บางอย่างก็เจ้าของบ้านจะต้องหาที่ทิ้งเอง ก็คือมาทิ้งตามเอกชนแบบนี้ค่ะ เสียค่าใช้จ่าย แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันทีหลังค่ะ
You just got trash.
I have, yeah, 14 bags. It's insulation.
Okay. 32.76.
ราคาเหรอคะ 32 เหรียญค่ะ สำหรับการเอาขยะมาทิ้ง
No. Have a good one.
All right. Is there any certain area I'm supposed
Just go down the ramp to the left, the other side of the concrete wall here. Just back up wherever you can fit and toss it off.
Okay.
All right, bud.
Thank you.
Have a good day.
Uh-huh, you too.
เนี่ยค่ะ บริเวณที่ทิ้งขยะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีพวกโซฟาของที่ไม่ใช้อะค่ะ ซึ่งรถขยะทั่วไปจะไม่รับขนนะคะ นี่ค่ะคือขยะที่อ้อยขนกันมาค่ะ จากบ้านลูกค้า ข้างในมันจะเป็นในเนี่ยค่ะ แผ่นฉนวนกันความร้อนค่ะ ที่เมื่อวานอ้อยกับทอสแล้วก็ ลูกจ้างนะคะ ไปทำการขนมาค่ะ แล้วเราก็บรรจุ ใส่ถุงดำแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะ เหวี่ยงทิ้งแบบนี้เลย เดี๋ยวเขาก็จะมีการกำจัดของเขาเองนะคะ ดู เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีโซฟาด้วยค่ะ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายที่เมื่อกี้เราจ่ายไปนะคะ กับการทิ้งถุงดำ 14 ถุงค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 32 เหรียญ 76 เซนต์ค่ะ ก่อนหน้านี้อ้อยก็ไม่เคยทราบนะคะว่าขยะบางชนิดเขาจะไม่เก็บค่ะ เจ้าของบ้านจะต้องเก็บเองหรือหาที่ทิ้งเองค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินทางกลับบ้านค่ะ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งแตกต่างที่เมืองไทยมาก บ้านเราโซฟาเป็นหลังๆแล้วก็ทิ้งไว้หน้าบ้านใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่เก็บขยะก็จะมาขน แต่ที่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ของชิ้นใหญ่ หรือของที่เป็นอันตรายคุณจะต้องหาที่ทิ้งเองค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย